ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับเราช่องพังพี่ดาวเช่นเคยนะครับผม ครับมื้อนี้ครับผม มาอยู่กับสาวน้อยน้องพรทิพย์คือเก่าครับผม มื้อนี้ ควานตัวจริงบ่อยู่ครับผมก็ได้ ให้ควานต้นครับผมมาเอาลงน้ำให้ครับผม นี่ครับผมควานต้นครับผม
ครับพี่น้องครับ เอา
ครับ เดี๋ยวไปรอติดตามมึงครับผมว่าสาวน้อยน้องพรทิพย์เพิ่นสิเล่นน้ำแห้งบ่ครับผมพี่น้อง ครับควนไม้ครับผมควนต้นครับควนสำรองครับผม นี่ก็ ควนแหลมครับผมทำการแก้อยู่ครับผม แก้สูครับผมเอา สาวน้อยน้องพรทิพย์ลงอาบน้ำครับผม มื้อนี้ควนเขี้ยวติดธุระครับผมพี่น้อง ก็เลยให้ควนต้น เอา น้องพรทิพย์อาบน้ำให้ครับผม ปกติน้องพรทิพย์สิเล่นน้ำแห้งครับผมเดี๋ยวสิเบิ่งครับว่าควนต้นนี่สิตกน้ำบ่ครับ
มานะฮะ
เดี๋ยว ไปติดตามมึงครับผม ลงไปแล้วครับผม เอากินน้ำก่อนครับผมให้เอากินน้ำอาบน้ำก่อนครับ กินน้ำแล้วค่อยเอาลงนอนครับผม
โอ้ยครับ เอา โอ้ยแน่นอน
นี่ก็น้ำขึ้นแล้วครับผมน้ำมูลเริ่มขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเพิ่นเริ่มปล่อยน้ำมาแล้วครับผม หลังจากไอ้ พายุโนกอื่นนี่แหละครับผมเพิ่นก็เริ่ม ปล่อยน้ำมาแล้วครับผม ตอนนี้น้ำก็ขึ้นหลายแล้วครับผมขึ้นหลายกว่าเก่าครับพี่น้อง สรุปแล้วเล่นบ่แห้งครับผมสาวน้อยน้องพรทิพย์ นิสัยดีครับผมนิสัยดีครับ นี่ก็อาบแล้วก็สิ เอาหญ้าไปให้ครับผมเอาไปผูกแล้วก็เอาหญ้าให้ครับ ไอ้ผูกใส่ครับคนต้น
ไปพูดแล้วครับรักประจำพูดแล้วครับ
แล้วไอ้ ไผ่ชัยมงคลบ่ครับ อ๋อครับ ก็จะไปผูกเลาะไผ่ชัยมงคลพุ่นละครับผม อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตอนเย็นครับพี่น้อง บรรยากาศช่วงเย็นครับผม ช่วง5 โมงแลงครับผม5 โมงแลงครับพี่น้อง ก็จะเป็น บริเวณริมฝั่งมูลครับผม ชาวบ้านเพิ่นก็ หาปูหาปลาครับพี่น้องใส่หม่อง ว่านเหเนี่ยครับช่วงนี้ เพราะว่าน้ำมากก็เริ่มมีปลาครับผม ปลาอืดครับผมพี่น้อง หมดแล้วครับเดินไปแล้วสาวน้อยน้องพรทิพย์ เดินเร็วครับผม ยืนที่ฝุ่นกับเป็นไพ่ชัยมงคลครับฝุ่น เห็นอยู่ไกลๆฝุ่นแล้วครับผม สาวน้อยน้องพรทิพย์นี่สิผูกอยู่นี่ครับผมตอนกลางคืนครับพี่น้อง นี่ก็โค่นเขี้ยวเพิ่นก็ตัดหญ้ามาไว้ให้แล้วครับผมตอนกลางเว้นครับพี่น้อง เอาหญ้ามาเตรียมไว้ให้ว่าให้โค่นต้นเพิ่น เอาลงน้ำอาบน้ำให้แน่ครับผม เพราะว่าเพิ่นมีธุระเนาะครับผม สุบสร้าง ท่าทรายซับพงกันเฮาก็ เอาลงแท่นครับผม ช่วยกันเนาะครับพี่น้อง ความรักความสามัคคีกันครับผม ครับอันนี้เป็นหญ้าเนเปียครับผมนี่ หญ้าเนเปียครับพี่น้องนี่ก็ หญ้าเนเปียที่ ขวดเขียวเพิ่นเตรียมไว้ให้ครับผม นี่ครับผม
ถอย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  มาเลยมาถอยมา มาเลยมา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  มาเลยมามาเลยมาเลย
นี่ครับ
มามา
เป็นหญ้าครับผมนี่ ตอนกลางคืนเพิ่นก็สิล่ามไว้นี่แหละครับผมตอนกลางคืน ตอนกลางเว้นเพิ่นก็สิย้ายเข้าไปห่มพุ่นแหล้วครับผม ห่มต้นพุทราพุ่นแหล้วครับผม หรือไอ้ต้นบักทันนะครับผมภาษาชาวบ้านเฮา นี่ครับไปเบิ่งคนต้นเพิ่นผูกครับผม นี่ครับ
ต้นน้ำตัวนี้เหรอครับ ต้นนี้ป่าวะ
นี่ครับผมเพิ่น นี่ครับลามใส่ตอเลยครับผมนี่ก็เป็นตอยูค่าครับพี่น้อง ตอยูค่าครับ จอหากยูค่าลามครับผม
ถอยเล่นถอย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 
นี่ครับ
มาถอยมา มาถอยมาถอย มาเลยมามาถอยมาถอยมา ถอยมาเลยมา มาเลยมา ถอย เอา
อ้วนดีครับสาวน้อยน้องพรทิพย์อ้วนคักครับผม อ้วนหลายครับ ดูครับ เนื้อหนังดีครับผมสาวน้อยน้องพรทิพย์ ครับก็ต้องขอขอบคุณ FC นะครับผมที่เขามารับชมครับผม ฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพังพี่ดาวแน่ด้วยครับผมขอบพระคุณครับ